อ้าว วันนี้ไปเก็บผักดีกว่า วันนี้มีอะไรให้เด้งเด้ง เออ อู้ ลืมไปฉันมีแตงโมด้วย เดี๋ยวฉันจะเอากลับบ้าน เดี๋ยวขอเอาใส่กะหล่ำก่อน นี่ใส่ ต้องใส่อย่างนี้เลยสิ มันจะใส่ได้ โอเคนะ เอ้ย อย่ากลิ้งสิ ทำไมต้องกลิ้งด้วย ว้าว เฮ้ย ไม่ได้อะ ชั่วไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะเอากลับบ้านดีกว่า โอเค เดี๋ยวพอเช้าผมจะเอากลับบ้านแล้วนะครับ ใช่ ผมได้กลับบ้านมาแล้ว เก็บผักมาเนี่ย โอ้โห ยากมากเลย อันหนึ่งต้มก่อน เดี๋ยวอันหนึ่งจะทอด โอเค อันหนึ่งต้ม โอเค อันหนึ่งต้ม เดี๋ยวผมขอไปเอากระทะมาก่อน กระทะมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอเอากะหล่ำปลีไปแกะก่อนนะครับ โอ้ แกะเสร็จแล้วครับ เอามาทอด โอเค ทอด ยิงยิง โอเค เดี๋ยวเราไปลอง อุ้ย ทุกคน มันเด้งขึ้นมาแล้ว เราทอดก็เลยเด้งมา เฮ้ย เอากระทะออกไปก่อน กระทะไม่ได้สำคัญ มันออกไป โอ้ อร่อยอยู่นะ กินก่อน โอ้ อร่อยมาก อีกอันหนึ่งกิน โอ้ ก็อร่อยนะ เดี๋ยวผมได้ไปเก็บแตงโมมานะครับ 1 เดือนผ่านไป เอ้ย ผ่านไป 1 เดือนแล้ว หมดไปแล้ว แตงโมอร่อยมากเลยนะที่ โอเค ขอขี้ก่อน เสร็จแล้ว โอเค อะไรอะ มันคืออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย มีชีสด้วย เฮ้ย ชีสฟรี เฮ้ย มีชีสอะไรเต็มไปหมดเลยอะ ไอติม ไอติมอร่อยจังเลย อู้ ชีสต้องกินแล้ว เอาละครับ ก็มาเล่นละครแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ